สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ เลิกตื่นแล้วพูดผิด ยินดีต้อนรับเข้าสู่บล็อกออคิสบายเจสสิก้าอีกแล้วนะจ๊ะ เช่นเดิม สภาพเดิม เพิ่งตื่น ออกถ่ายคลิปก่อน ก็ช่วงนี้อากาศหนาวมาก ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วก็ ลมแรง อากาศเย็น แดดก็จัด บางทีก็เลือกไม่ถูกว่า จะอากาศแบบไหน ก็ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้ว แต่ว่าที่โคราชยังหนาวมากอยู่เลย คือตามจริงตื่นตั้งแต่เช้าแล้วแหละ แต่ว่าขี้เกียจลุกออกจากที่นอน <laughs> ก็เลยไม่ลุก ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมง ลมแรง หนาวด้วย ตื่นปุ๊บก็ขออนุญาตจิบกาแฟก่อนนะคะ แต่ว่าเป็นกาแฟ กาแฟดำนะ แต่เป็น แต่ แต่เป็นกาแฟดำเย็นอะ ขมค่ะ แต่ก็ชอบกิน ขม ก็วันนี้ <laughs> มันมีกล้วยไม้ตัวหนึ่งอะบานนานแล้วแหละ มาเป็นเดือนแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปสักที แต่ว่า โอ๊ย มาถ่ายดีกว่า แต่ว่าที่ไม่ ที่ไม่ถ่ายเพราะว่ามันบานต้นเดียว มันก็เลยแบบว่าดูไม่ค่อยสวย แต่ว่า ก็อยากจะมาพูดต่อ มาแนะนำอะไรอย่างงี้ เพราะว่าอย่างตัวนี้ก็เคย ปีที่แล้วเคยถ่ายไว้แล้ว แต่ว่าเราจะมาถ่ายซ้ำ เนาะ เนี่ยตัวนี้เลย กล้องหน้าชัดไหมเอ่ย ตัวนี้ ไม่หอมค่ะ <laughs> ไม่หอมค่ะ แต่ acting ว่าหอม โอเค เดี๋ยวเรามา อ่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกลับกล้องหน่อยดีกว่า เรามาดูกล้องหน้ากัน นี่ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ ต้นเขาจะไม่ค่อยสวยหรอกนะ เพราะว่าใบเขาจะยาวๆ แล้วเขาก็งอ จะหักไปเรื่อยๆ แต่ว่า เนาะ แล้วเรากลับกล้องหลังดีกว่า แล้วมาดูกันว่า มันพิเศษอะไรยังไงดีกว่า โอเคจ้า อันนี้ก็ปลูกเขาไว้แบบว่าเป็นไม้ชายขอบ ไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ค่อยได้ดูแล ปานนั้นก็ยังออกดอกให้ได้ชมกัน เทวดาเลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นใบเขานะคะ เทวดาเลี้ยง ก็กอมันใหญ่ก็เลยแยกๆไว้ อ่ะ เดี๋ยวเรา มาเข้าเรื่องชื่อกันก่อนดีกว่า ตัวนี้จะมี อ่า เป็นลูกผสมของบ็อกเทเนียแซงกินี่เข้ากับเดลิก้า เป็นกล้วยไม้ในสกุลใกล้ อ่ะ สกุล สกุลวะดิ ในสกุลใกล้เคียงกับพวกแคทลียา อ่า พวกโซแซงกินี่ก็ชอบใช้เป็นลูกผสมนะคะ ทำลูกผสม ทีเนี้ย <laughs> ความพิเศษของมันก็คือดูก้านดอกนะ อัน อัน อันนั้นนี้จะโคน อันนี้จะ จะโคน หนึ่งฝ่ามือ สองฝ่ามือ สามฝ่ามือ สี่ฝ่ามือ ห้าฝ่ามือ หกฝ่ามือ <laughs> คือก้านดอกเขายาวมาก อ่ะดูเดี๋ยวดูภาพมุมกว้าง นั่นนะ เนี่ย นี่คือ นี่ต้นเขาอยู่นี่ แต่ก้านดอกเขา โค้งเป็นสะพานโค้งเลยค่ะ แล้วดอกก็อยู่ตรงนี้ นี่ โฟกัสสิ น้องให้ดอกได้ทั้งปี แล้วก็ออกดอกบานเป็นเดือนเลยนะ อ่ะเรามากับภาพปกติ น้องจะออกดอกได้ทั้งปี แล้วก็บานเป็นเดือนเลย สีน้องจะบอกว่าหวานแหวว สีชมพู และที่สำคัญน้องจะค่อยไล่บาน อันนี้คือเนี่ยช่อแรกอยู่ตรงนี้ เนี่ย ไม่โฟกัสงงมากแม่ อันนี้ช่อแรก เขาจะค่อยๆทยอยบานเรื่อยๆ ไม่โฟกัสค่ะงงมาก นะแล้วมันมันมีทั้งดอกกี่ดอกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสอง สามสามสามสี่ประมาณสี่สิบดอกค่ะประมาณสี่สิบดอกโฟกัสสิคะ ประมาณสี่สิบดอก แล้วเขาบานเป็นเดือนเลยนะเขาจะแบบว่าค่อยๆไล่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนเนี่ยกว่าจะสุดเนี่ยดูดิ กว่าจะสุดที่ปลายช่ออีกกี่ดอกก็ไม่รู้เนี่ย เห็นละ เนี่ย ปลายช่อมีอีกวัน เจ็ดแปดดอกเลยอะก็เกือบห้าสิบดอกทั้งหมดเนี่ยดูดิ แต่น้องไม่มีกลิ่นหอมนะคะน้องจะมีสีหวานแต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมแล้วก็ตัวนี้ก็เลี้ยงง่ายและออกดอก ได้ทั้งปี นั่นนะมันไม่โฟกัสเลย เนี่ยอ่ะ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 พัดหนี นี่ น้องออกดอกได้ทั้งปีนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วมันหมดไปแล้วมันหมดมันหมดรุ่นไปแล้วอะ โอเคเดี๋ยวถ้าใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า